สวัสดีครับ ผมแบงค์ First Cut Barber Shop นะครับผม หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเลยครับผมคลิป First Cut Barber Shop ห่างไปเป็น สอง เดือนไอ้สองเดือนเลยทีเดียว ก็วันนี้ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาทำกัน ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรนะผมก็จะมาย้อมสีผมกันวันนี้ไม่เคยย้อมเลยในชีวิตนี้นะครับ ก็ เคยย้อมครั้งหนึ่งแต่ว่าแบบว่าสีแบบว่ามันทุเรศมากมันแบบ ใช้ไม่ได้แล้ว วันนี้ก็ศึกษามาบ้างแล้วแหละแต่ว่าก็ลองดูนะครับครั้งแรกของผมถ้าพี่ๆอ่าถ้าพี่ๆช่างคนไหนที่เก่งหรือว่ามีประสบการณ์ในการทำสีผมอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกผมด้านล่างคลิปได้นะครับผมก็เป็นมือใหม่หัดย้อมหัดทำนะครับผม อ่าก็มาลองดูวันนี้ก็มีอ่า ตัว อะไรเนี่ยไอ้ทั่วไปเนี่ยครับไอ้ที่เขาฟอกสีผมกัน <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้เราจะฟอกสีผมให้ได้เหมือนในรูปที่เราดูมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ดี developer เบอริน่า developer สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะกัดเป็นแบบว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็ค่อยๆ เก้า หก อะไรเงี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ลงไปอะไรประมาณนี้ อันนี้หาซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือว่าหา ร้านอุปกรณ์ ทำผมอะไรเงี้ยง่ายๆ ตัวนี้ถูกๆ ราคาไม่แพง สี่สิบห้า บาทนะครับ ก็จะมีอันนี้ <coughs> แล้วก็ เอ่อแล้วก็จะกัด กัดสีด้วยอันนี้นะครับผม อันนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าแฟนผมเขาซื้อมาผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรบ้าง คือเราเป็นช่างตัดผมนะ ตัดผมชายไม่ใช่ช่างทำสีนะ ก็จะเนี่ยแปดสิบกว่าบาท เป็นเป็นอ่าฟอกเหมือนกันแต่อันนี้น่าจะเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีใช่ไหม <laughs> นี่ก็จะเป็นสีนะเจ็ดสิบบาท ถูกๆ อันนี้ว่าจะเอาให้มันเหมือนในรูปนี้ <laughs> ลองดูนะครับว่ามันจะเหมือนในรูปหรือเปล่าครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับผม อ่าโอเคครับ เราก็มาดูกัน อันดับแรกนะครับ ก็จะแกะอ่าผงอย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือมือสมัครเล่น ถ้าใครๆที่ ชำนาญหรือว่ามีประสบการณ์อะไรเงี้ย คอมเมนต์บอกผมด้วยครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าหัวผมจะออกมาเป็นรูปแบบยังไงนะครับ ก็ก็ใช้ผงนี้ อ่าผงนี้นะครับ นี่ผงนี้เลย แล้วก็เทลงไปในที่ที่ผสมเรา เสร็จแล้วเทผงอ่า ผงฟอกลงไปแล้วนะครับ ก็ผสมด้วย Berlina Developer สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับผมเทลงไปเลย ปรื๊ดหมดหมดเลยใช่ไหมตามสูตร นี่เราก็ใส่ลงไปเลยสองขวดสองซอง เราก็จะมาคนให้เข้ากันนะครับ คนคนตอนแรกมันเป็นเนื้อประมาณนี้อยู่ครับ สีออกออกจะม่วงๆอยู่ สีแบบม่วงๆประมาณนี้นะ แล้วก็คนคน นี่ก็คนกันให้จนเข้ากันนะก็ทั่วไปที่หลายๆคนก็น่าจะรู้ดีคนให้เข้ากัน พอเนื้อครีมเข้ากันแล้วเราก็ <coughs> จัดการ แล้วจัดการย้อมให้เข้าหัวเลยนะครับเข้าทุกซอกทุกมุมนะครับให้มันเปียกๆไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันมันเด่น <laughs> มันอะไรนะมันแหว่งมันสีไม่เท่ากันด่างเออเด่นพนักงาน มันเด่น <laughs> โอเค ผมก็จะใช้ตัวช่วยนะครับก็คนเดียวก็ย้อมไม่ได้ ย้อมทำคนเดียวไม่ได้นี่ก็ ต้องใช้ตัวช่วยใช่ไหม
นะคะ
ต้องใช้ตัวช่วย โอเคนะครับผม เราก็พร้อมแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ โอเคนะครับทุกคนอ่านี่ก็อ่าเป็นรอบแรกนะครับ <laughs> ผมก็จะเป็นแบบประมาณนี้ <laughs> ก็จะมีดำบ้าง ทองบ้างนะครับผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมา อ่ากัดรอบที่สองต่อนะมันก็จะแบบ มันก็จะมีแบบดำบ้างทองบ้างไม่เท่ากันบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะซ่อมจุดนั้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงนั้นรอบสองเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามชมกันครับผมโอเค ทะแดนโอเคครับผมนี่ก็คือการกัดรอบที่สองของผมนะครับ จุดที่มันเป็นสีดำๆหรือว่า ด่างๆดำๆไม่เท่ากันรอบแรกก็เริ่มหายไปแล้วครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าประมาณนี้เนี่ยเขาลงสีได้หรือยังแต่โดยโดยส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าน่าจะกัดอีกรอบเพื่อที่จะให้มันดูสว่างกว่านี้เพื่อที่จะเวลาลงสีมันจะได้ดูง่ายแล้วก็ดูเหมือนใน ในสูตรตามที่ผมไปศึกษามาไปดูมานะครับ ก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปตอนอ่าต่อไปนี้เดี๋ยวผมก็จะแบบเก็บทรงผมนิดหน่อยนะครับผมเล็มเล็มนิดหน่อยเพราะว่าเนี่ยอ่าผมผมรู้สึกว่าผมด้านข้างผมรู้สึกว่ามันยาวเกินแล้วมันก็จะมีไอ้พวกดำๆอยู่บ้างแล้วกัดรอบต่อไปก็ น่าจะเนียนไปเลย โอเคครับผมไปดูกัน โอเคครับผมหลังจากเราเก็บทรงด้านข้างนะครับเก็บรอบหัวนิดหน่อยก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะครับมันมันตอนแรกมันยาวไปมันดูกระเซาะกระเซิงไปตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะโอเคแล้วเดี๋ยวเอ่อรอดูรอบหน้าอีกนะครับผมก็จะกัดอีกรอบนึงผมว่าสีประมาณนี้ยังไม่ค่อย พอใจสักเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะครับว่า กัดออกมารอบที่สามแล้วจะเป็นสียังไงนะครับผมรอบที่สามก็จะลงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไฮโดรเจนหรือว่าอะไรนะตัวที่มันกัดผมอ่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะลองดูอีกทีว่า มันจะประมาณไหนถ้ายังไม่ได้ก็จะกัดอีกรอบหนึ่งเป็นสี่รอบ อ่าส่วนใหญ่ผมคิดว่ารอบต่อไปน่าจะโอเคครับผมแล้วก็จะรอบที่สี่ก็จะเป็นลงสีเลยโอเคเดี๋ยวไปดูตอนต่อไปครับ